สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ Entrepreneur หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ รายการที่จะพาคุณชวนคุยเรื่องธุรกิจสำหรับผู้เพิ่งเริ่มต้น หรือคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะกำลังหาไอเดียใหม่ๆ หรือประสบปัญหาอะไรในการทำธุรกิจ วันนี้เราจะมาลองคุยกันครับ เพื่อนๆที่กำลังทำงานประจำอยู่อะ คิดไหมครับว่า เออ เราจะใช้จุดแข็งของเราเนี่ยออกมาทำธุรกิจส่วนตัวได้อย่างไร ผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ในตอนเนี้ยเริ่มคิดว่าเออไอ้งานประจำที่เราทำอยู่อะมันมันเบื่อแล้ว มันรู้สึกว่าเออฉันอยากจะออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองสักที แต่ว่าพอมาคิดดูเนี่ยก็กำลังไตร่ตรองอยู่ว่าแล้วจริงๆแล้วฉันมีความสามารถอะไร หรือฉันจะเอาความสามารถอะไรของฉันเนี่ยไปทำเป็นธุรกิจได้บ้าง วันนี้ผมจะมาเล่าเคสจริงให้ฟังกันดูนะครับ เรื่องแรกที่ผมอยากจะให้คิดเลยก็คืออยากจะให้เพื่อนๆลองนึกถึงจุดแข็งของตัวคุณเองเนี่ย เพราะไม่ว่าคุณจะเคยทำอะไรมาก็ตาม ถ้าคุณทำมันเป็นงานประจำมา สอง ปี สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปีเนี่ย คุณต้องมีความสามารถด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเป็นจุดแข็งอยู่แล้ว ไม่งั้นเขาคงไม่จ้างคุณถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณสามารถดึงจุดแข็งนั้นออกมา มาทำเป็นธุรกิจได้เนี่ย มันจะดีมากๆเลย แต่ถ้าคุณยังนึกไม่ออก ลองมาฟังเรื่องนี้ดูครับ เป็นเรื่องของผมเองเลยครับ ตัวผมเองเนี่ยทำบริษัททัวร์มา สิบหก ปีนะครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยทำงานประจำที่ไหนมาเลย คือตั้งแต่เรียนอยู่ปีสามเนี่ย ผมก็ทำธุรกิจส่วนตัวเลย ก็คือทำบริษัททัวร์เลยครับ แล้วก็กระท่อนกระแท่นนะ โชคดีที่มันต่อยอดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าโชคที่มันไม่ดีอ่ะ มันก็มีจุดที่ทำให้พลิกผันขึ้นมา ก็คืออย่างที่เพื่อนๆทราบนะ ตอนโควิดนะครับ บริษัททัวร์เนี่ยเป็นธุรกิจแรกๆเลยที่ได้รับผลกระทบ เพราะว่าลูกค้าจองทัวร์มาล่วงหน้าเนี่ย ของผมต้องยกเลิกทัวร์ทั้งหมดตั้งแต่ตอนช่วงเดือนมกราปี สองพันยี่สิบ อะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยไอ้คำว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเพิ่งมาเดือนธันวานะครับ แต่ว่าไอ้กระแสที่มันแรงมากๆเนี่ยทำให้กลุ่มลูกค้าของผมที่จะเดินทางไปเที่ยวตอนเดือนเมษายนเนี่ยยกเลิกทัวร์กันตั้งแต่เดือนมกราจนแบบต้องปิดบริษัทไปในที่สุดอะครับ แล้วมันก็ยาวนานมากๆจนไม่รู้ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่นะครับ จากที่ไม่เคยทำงานประจำมาเลยเนี่ย รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนสายอาชีพอะยากมากๆเลย เพราะว่าถ้าทำ เรซูเม่ เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรว่าทำธุรกิจส่วนตัวหรอ แล้วธุรกิจส่วนตัวแล้วก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมออกมาทำอย่างอื่นหรืออะไรอย่างงี้ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ไปสมัครงานที่ไหนนะครับในช่วงนั้น รู้เลยว่าโปรไฟล์ตัวเองไม่ดีแล้วอีกอย่างใจเราเองก็ไม่เคยทำงานประจำมาด้วย ก็เลยคิด คิดว่างั้นเราจะใช้จุดแข็งของเราเนี่ย จุดแข็งอะไรที่เรามีอ่ะในการเอามาทำเป็นธุรกิจอื่น หรือเอามาพูดง่ายๆก็เหมือนกับใช้จุดแข็งเดิมเนี่ยมาทำเป็นธุรกิจใหม่นะครับ ก็คิดว่านั่นจุดเนี้ยน่าจะตรงกับเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆทำงานประจำอยู่แล้ว หรือว่าคิดอยากจะเปลี่ยนธุรกิจขึ้นมาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เริ่มจากศูนย์อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะมาทำธุรกิจใหม่หรือธุรกิจอะไรก็ตาม คุณสามารถใช้ทักษะที่คุณมีในการทำงานประจำอะมา มาเริ่มต้นธุรกิจของคุณใหม่ได้แน่นอนครับ ในตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดเลยว่า เอ๊ะ แล้วจริงๆแล้วเรามีจุดแข็งอะไรบ้างในการที่เราจะเริ่มธุรกิจใหม่ ก็เรื่องแรกเลยคือผมวิเคราะห์แล้วว่าถ้าผมจะทำ ผมคิดว่าผมอยากทำร้านอาหาร เพราะคิดว่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ตาม มันจะโควิดมันจะรุนแรงสักแค่ไหนก็ตาม มันต้องกินต้องใช้ครับ มันยังไงมันก็ต้องกินอะ คนเราก็ต้องกินอะ พอคิดต่อยอดไปว่า เอ๊ะ เราจะทำอะไร ตัวผมเองอะไม่เคยทำอาหารมาก่อนเลยครับในชีวิต เคยแค่มีตอนแบบตอนไปทัวร์เนี่ยก็จะได้ติดสอยห้อยตามลูกค้า เนื่องจากผมจัดเป็น private tour ก็เลยจะได้ไปเข้าคลาสเรียนทำอาหารกับลูกค้าอยู่บ่อยครั้งในตอนทำทัวร์ระหว่างสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้นะครับ แต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะต่อยอดเป็นธุรกิจใหม่ได้ยังไงกับไอ้การที่เราเคยไปเรียนทำอาหารแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตั้งใจเรียนบ้างไม่ตั้งใจเรียนบ้าง แต่ก็อีกจุดหนึ่งก็คือไอ้การที่เราจัดเป็น private tour เนี่ยหมายความว่าเราได้ไปกินร้านอาหารดีๆ ได้ไปกินร้านอาหารที่แบบ luxury หรือได้ไปกินร้านอาหารที่เป็นแบบร้านลับในตำนาน ร้านที่แบบโอ้มีกระแสโด่งดังกัน ร้านที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านครับ ก็เลยทำให้มี knowledge ด้านเนี้ยติดตัวมา อย่างที่บอกไม่เคยคิดว่าจะได้เอามาใช้เลยเหมือนกัน คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย skill ที่คุณมีอะมันได้ใช้เหรอ หรือความรู้ที่คุณมีมันจะได้ใช้ได้ยังไงวะ เพราะว่าพอจะมาคิดว่าจะมาเปิดร้านอาหารทำอาหารไม่เป็นเลย จับมีดก็ไม่เคยปอกผลไม้ก็ไม่เป็นนะครับ ทำได้แค่แบบทอดไข่เจียวกิน นั่นคือเต็มที่แล้ว หุงข้าวกับทอดไข่เจียวนั่นคือสุดๆแล้ว แต่ว่าพอมาคิดว่าเออถ้าเราจะทำร้านอาหารเนี่ยเราจะทำยังไงดีวะ จากไอ้จุดแข็งที่เรามีเนี่ย ก็ทำเลย ในตอนนั้นรู้อย่างเดียวว่าต้องทำ แต่ต้องทำมัน ผมเลยคิดว่าถ้าผมจะขายข้าวผัดกะเพราเนี่ย ห้าสิบบาท หกสิบบาท หรือหนึ่งร้อยบาท ผมน่าจะต้องทำอีกเยอะมากๆเลย ต้องสมมุติผมอยากจะได้เงินวันละ หนึ่งพัน บาท กำไร หนึ่งพัน บาท หมายความว่าผมมันต้องมียอดขายสัก สองถึงสามพัน บาทนะครับ คือต้นทุนค่าคอสของอาหารเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วในการทำอาหารอะไรก็ตาม ได้กำไร หนึ่งพัน บาท หรือเดือนละ สามหมื่น บาท ซึ่งมันน้อยกว่าเงินเดือนของผมเดิมเยอะมากๆเลยนะเทียบกับตอนที่ทำบริษัททัวร์ครับ ผมต้องทำผัดกะเพราให้ได้ ถ้าขาย ห้าสิบ บาท ผมต้องทำผัดกะเพราให้ได้วันละ หกสิบ จาน หรือถ้าขาย หนึ่งร้อย เลยเนี่ย หนึ่งร้อย บาทเลยผัดกะเพราแบบไฮโซเลย ผมต้องขายให้ได้วันละ สามสิบ จานเป็นอย่างน้อย ซึ่ง พอมานั่งนอนคิดตะแคงคิดอยู่แล้วก็ เอ๊ะ แล้วใครมันจะมาซื้อผัดกะเพราเราเยอะขนาดนั้นวะ หรือถ้าเปลี่ยนเมนูอื่นด้วย หรือถ้าขายอะไรก็ตามที่มันอยู่ในราคาแบบ ห้าสิบถึงร้อยหนึ่งอะ ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่า แล้วมันจะต่อยอดไปเป็นแบบ หลักหมื่นหลักแสนได้ยังไง หรือมันจะกลับ turn around กลับมาให้มันดีกว่าเดิมได้ยังไง ในตอนนั้นก็เลยคิดว่า เออ งั้นเราขายร้อยหนึ่งไม่ได้ เราต้องขาย หนึ่งพัน บาทเลยครับ Revenue per head ของลูกค้าผมที่เข้ามาทานในร้านผมเนี่ยต้องจ่ายผม หนึ่งพัน บาท ผมถึงจะทำให้ทาน เพราะไม่งั้นเนี่ย ผมก็อยู่ไม่ได้ แล้วผมก็จะไม่มี passion ในการทำเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ challenge มากๆ เพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ ทีนี้ผมก็ลองมานึกดูว่า ถ้าเราจะจ่าย หนึ่งพัน บาทอะ มีเมนูอะไรหรือมีอาหารอะไรที่คนเขายอมจ่ายในราคานี้บ้าง ซึ่งด้วยความส่วนตัวที่ชอบอยู่แล้วเนี่ย ผมนึกออกเลยว่าต้องทำสเต็กเนื้อวัวแพงๆ เพราะว่าเนื้อวัวมีตั้งแต่ถูกกลางแพง เนื้อวัวแพงๆเนี่ยสเต็กแพงๆเนี่ยคนเขาจ่ายกันหลักพันหลักหมื่น แม้กระทั่ง เอ่อ สเต็กจานละแบบ สี่ห้าพัน ก็เคยไปกินมา ทำให้รู้ว่า เออ ในการที่มันมี อาหารที่มันมี value ด้วยตัวมันเองอะ คนน่ะยอมจ่าย โดยที่สเต็กเนี่ยมีข้อดีคือ ราคาต้นทุนต่อชิ้นมันสูง value ในตัวมันเองอะสูง แล้วก็ไม่ต้องใช้เทคนิคการปรุงมากนัก ใช้ความแม่นยำในการย่างสเต็กออกมาให้ดี เพราะว่าสเต็กเนี่ย บางคนเขาชอบกินสเต็กแบบแค่โรยเกลือกับพริกไทยอะคือโอเคละเสพรสเนื้อแบบเต็มๆ คือมันอร่อยมาด้วยตัวเนื้ออยู่แล้วครับ ขอแค่ย่างออกมาให้ดีๆ หรือแม้กระทั่งการทำซอสอะไรต่างๆมาราดสเต็กเนี่ยมันก็สามารถทำได้หรือไม่ทำก็ได้ ซึ่งณตัวตอนนั้นนะตัวผมเองอะก็คือผมจำได้ว่าผมเคยไปกินสเต็กร้านหนึ่งที่ชื่อร้าน Fire Door อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ เป็นเป็นสเต็กอันดับหนึ่งของออสเตรเลียเลย ซึ่งเขาไม่ได้ทำอะไรมากเลยเขาแค่เอาสเต็กเอาเนื้อใส่ใส่ใส่ถาดใส่เหมือนกระทะเสร็จแล้วก็โยนเข้าไปในเตาไฟ ซึ่งเป็นเตาไฟที่แบบไฟลุกขึ้นมาแบบฟุบฟับฟุบวับอะแล้วก็เขาก็ดึงเนื้อออกมา แล้วก็เสิร์ฟมาบนจานทั้งอย่างนั้นเลย คือไม่ทำอะไรเลย ไม่ต้องมีเครื่องเคียง ไม่ต้องจัดจานสวยงาม แต่แบบมันเป็นสเต็กมื้อที่แบบอร่อยมาก อร่อยที่สุดเลย จนมารู้ว่า เออ ร้านนั้นน่ะเขาใช้ฟาร์มเขาใช้วัวจากฟาร์มชื่อ Ranger Valley ก็เลย ก็เลยไปลอง search เล่น ๆ ดู Ranger Valley ในอินเทอร์เน็ตก็จะ ถ้าลองคุณลอง search ดูก็จะเจอเป็นเว็บไซต์ของเขาจะเป็นวัวยิ้มอยู่หลายตัวเลยครับในเว็บไซต์ ก็ลองสั่งเนื้อจาก Ranger Valley มาเพราะเชื่อว่าเนี่ยวัตถุดิบมันดีไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผมขอลองเติมอีก สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมันจะ drop ยังไงก็ตามอะมันคง มันคงจัดอยู่ในเกณฑ์ที่รสชาติดีอะครับ ผมก็เลยได้ลองเอาจุดแข็งเนี่ยมาเปิดเป็น เอ่อ อาหารแบบคอร์ส คือไอ้การที่จะขายสเต็กอย่างเดียวในราคา หนึ่งพัน บาทอะ ผมก็มาคิดแล้วว่า เออ มันอาจจะดูแพงไปนิดไหมกับการที่ใครก็ไม่รู้ ตัวผมเอง หมายถึงผมเองเนี่ย ใครก็ไม่รู้ ไม่เคยทำอาหารเนี่ยมาทำสเต็กให้กินมันจะอร่อยไหม จ่าย พันหนึ่ง เพื่อได้สเต็ก หนึ่ง ชิ้นเนี่ยอาจจะไม่คุ้ม แล้วผมอาจจะต้องหั่นชิ้นหนามากๆเลย สเต็กชิ้นหนามากเลยเพื่อให้ทานแล้วรู้สึกอิ่มอะครับ คือสเต็กเนี่ยชิ้นน้อยๆก็ต้อง สองร้อยห้าสิบ กรัมถึงจะอิ่ม คือถ้าตัด ร้อยห้าสิบ กรัมอะต้องมีเครื่องเคียงอะไรมากมายเลย เพราะคนเราอะกินประมาณ สี่ร้อย กรัมถึงจะเริ่มรู้สึกอิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเปล่าๆเนี่ย สองร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ยอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำครับ ก็กลายเป็นว่าผมก็เลยลองคิดเป็นทำเป็นคอร์สอาหาร เอาไอเดียจากที่ว่าผมเคยไปทานร้านนู้นร้านนี้จากทั่วโลกมา แล้วก็มาลองทำดู ก็พยายามศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ลองทดลองทำ มีตั้งแต่แบบอย่างคอร์สอาหารแรกที่ผมทำก็จะเป็นคอร์สอาหารที่มีแค่ หก หก จาน แต่ว่าจากสเต็กจานเดียวที่ตั้งใจจะขายในราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ย ก็ซอยออกมาเป็น หก จาน ก็จะมีซุป ตอนนั้นทำเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิล แล้วก็จะเป็น เอ่อ สเต็ก ซึ่งสเต็กผมแบ่งเป็น สอง อย่าง ก็คือเป็นสเต็กเนื้อ Ranger Valley ใช้เนื้อส่วน Rib Eye กับ กับ Strip Loin สันนอกนะครับ แล้วก็ใช้เป็นส่วนซี่โครง ร่องซี่โครงเนี่ยเอามา ลมควัน ลมควันในระยะเวลานานแล้วมันจะนุ่มมากๆเลย แต่ว่าข้อดีของมันใช้เวลาปรุงนานก็จริง แต่ว่าราคาของสเต็กเนื้อลมควันเนี่ยค่อนข้างถูก ถ้าเป็นตัวเนื้อ เนื้อที่ทำเป็นสเต็กอะ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยต้นทุนอะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาทแล้ว แต่ในขณะที่ส่วนเนื้อที่เป็น short loin หรือ short rib นี่ก็ได้นะครับ มันต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณโลละ แปดเก้าร้อย บาท ซึ่งมันต่ำกว่ากันเยอะมากๆเลยในขณะที่เนื้อส่วนที่เป็น rib eye อะจะอยู่ที่โลโลประมาณ สองพันถึงสามพัน บาท ก็มีสเต็กเนื้อ สอง ตัว มีซุป แล้วก็มีเชอร์เบต ผมกลัวไม่อิ่ม ก็เลยมีเบอร์เกอร์ด้วย เบอร์เกอร์นี่กะว่าก็เวลาหั่นเนื้อก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันต้อง trim trim เนื้อมา ก็เอาเนื้อตรงนั้นมาปั้นเป็นเบอร์เกอร์ แล้วก็ของหวาน ผมทำของหวานเป็นเครป ซึ่งไอเดียมาจากว่าไปกินเบียร์ป้าป้ามาแล้วรู้สึกอยากกินครีมแบบญี่ปุ่นแบบชุ่มฉ่ำก็เลยลองทำดู แล้วก็ทำเป็นเครปสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็กลายเป็นหกคอร์ส ซึ่งโชคดีที่มันต่อยอดและเกิดขึ้นมาได้ แล้วจากเพื่อนของผมเนี่ย กลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกๆก็เป็นเพื่อนของผมเองนี่แหละครับที่เอ่อมาช่วยอุดหนุน แต่ปรากฏว่ามันดูแบบคุ้มค่า value มากๆเลย กับไอ้ตอนนั้นจาก หนึ่งพัน บาท ผมลดเหลือ เก้าร้อยห้าสิบ บาทหากดึงใช้ราคาดูทำโปรโมชั่นให้ดูน่าสนใจนะครับ แล้วก็กับอาหารถึง หก คอร์สเนี่ย และเอาจริงๆแม้แต่ตัวผมเองตอนเนี้ยถ้าถ้าให้ผมมองย้อนกลับไปนะ ถ้าให้ผมจ่ายแค่สเต็กจานนั้นจานเดียวเลย ซึ่งเป็นหนึ่งใน หก คอร์สอะแล้วจ่าย เก้าร้อยห้าสิบ บาทอะผมว่าผมยอมจ่าย เพราะว่า เนื้อมันอร่อยมากๆจริงๆ ต้นทุนมันสูงมากๆอยู่แล้ว ตัวผมเองก็พยายามไปหาศึกษาหาวิธีทำสเต็กออกมาให้ได้อร่อยที่สุดนะครับ ก็ปรับปรุง ปรับปรุง ปรับปรุงอยู่พอสมควร แต่ว่าต้นทุน ต้นทุนชีวิตผมจะไม่เหลือแล้ว ก็คือผมไม่สามารถย่างกิน ย่างทิ้ง ย่างทิ้งได้เยอะๆครับ ก็เพื่อนๆผมเนี่ยก็ช่วยกันแนะนำปรับปรุงว่า เออ ทำอย่างนู้นสิ ทำอย่างนี้หน่อย หรือสุกไป หยาบไป อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สุดท้ายได้เป็นเมนูที่ลงตัว ลงตัวในท้ายที่สุดก็จากเพื่อนกลุ่มแรกของผมเนี่ย เขาก็ไปบอกต่อเพื่อนๆของเขามากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ จนอยู่มาวันหนึ่งก็มี Influencer มาทำ แล้วก็กลายเป็นว่าร้านเล็กๆของผมอะที่ทำ ที่ทำอยู่ที่บ้านเลยเนี่ย เออ จะบอกว่าอย่างที่บอกไม่มีต้นทุนนะครับ ก็เปิดอยู่ที่บ้านเลยครับ เอาโต๊ะออฟฟิศ เอาเก้าอี้ออฟฟิศเนี่ย แล้วก็เอาไป เอาเตาแก๊สปิกนิกอยู่อันนึงอะมาตั้งแล้วก็ทำตรงนั้นเลย เครื่องดูดควันก็ไม่มีเลยครับ ก็ทำรมควันกันเลย ก็ค่อยๆทำเป็นแบบสไตล์ Chef's Table Chef's Table ที่แหมมองกลับไปแล้วก็เขินมากเลย เพราะว่ามันเป็นแค่การเอาเตาแก๊สปิกนิกมาตั้ง เอากระทะมาทำตรงนั้น แล้วไม่มีเครื่องดูดควันนะ คนที่มากินก็จะควันโขมงนิดหนึ่งนะ จะมีกลิ่นสเต็กติดตัวอบอวลกลับไป แต่ความสนุกก็คือเขาก็จะเห็นทุกกระบวนการการทำนะ ทำเสร็จแล้วทำ ค่อยๆทำให้กินทีละจาน ทีละจานในหกจานนะครับ ก็ได้รับการบอกต่อ แล้วก็มี Influencer มาทาน กลายเป็นว่าร้านมันก็บูม บูมขึ้นมาเลยแบบอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยผมเสิร์ฟทำอาหารอยู่ปกติอะ ชงเจ๊งชงเจ๊งย่างสเต็กอยู่ ก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นมาว่า เออ อยากจะโทรมาจองร้านอาหารของผมหน่อย ซึ่งณตอนนั้นผมก็ไม่รู้เลยว่าใครโทรมาวะ เออ บอกได้ครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีคิว จะเป็นมะรืนก็ได้ ก็ลูกค้าก็จองพรุ่งนี้มา แล้วผมก็วางไป วางไปแล้วก็ทำอาหารต่อ ตึ๊ดๆๆๆ ยังไม่เท่าไหร่ มีคนโทรมาอีกแล้ว ผมก็งงว่า เอ๊ะ วันนี้มันถูกหวยอะไรวะ คนโทรมาทั้งสองคน ก็เลยบอก เออ พรุ่งนี้เต็มแล้วครับ ขอเป็นมะรืนได้ไหม ลูกค้าก็จอง แล้วก็คนโทรมาอีก คนโทรมาอีก เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย งงเว้ย อะไรวะ คนโทรมาเยอะ ปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องก่อน เพราะทำ ทำอาหารเสิร์ฟอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเนื้อไหม้นะ พอทำอาหารจบคอร์สนั้นน่ะ ผมก็ไปนั่งล้างจานอยู่หลังบ้านคนเดียว เพราะว่าทำเอง เก็บเอง เตรียมเอง ล้างเองหมดนะ ก็นั่งล้างจาน กองใหญ่เลย เพราะอาหารหกคอร์สกินกันสี่คนก็ต้องมี สามสิบสี่สิบ จานแล้วอะครับ ก็นั่งล้าง ล้าง ล้างกระทะอะไร ก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องโทรศัพท์ ปรากฏว่าคืนนั้นผมทำอาหารเสร็จตอนประมาณ สามทุ่ม สี่ทุ่มเนี่ย โทรศัพท์ดังเข้ามาไม่หยุดอะ ไม่หยุดแบบ คุณเคยเห็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์รุมโทรหาคุณแบบรัวๆ แล้วเบอร์ไม่ซ้ำอะ งงมากเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเลยต้อง ก็รับ รับปุ๊บ รับปุ๊บ เขาก็โทรมาจองร้านกัน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนก็โทรมาถามเฉยๆ ผมรับอยู่ประมาณ สิบ สายได้ในคืนนั้น เพราะว่ารับสายอื่นไม่ทัน แล้วก็คิดว่า เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโทรกลับนะ ต้องหาสาเหตุแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คืนนั้นต้องปิดเครื่องนอน เพราะว่ามีโทรศัพท์โทรเข้ามาไม่หยุด แต่ว่าตอนเช้าเนี่ย ผมก็มาเตรียมอาหารให้ลูกค้าคนที่โทรมาคนแรกเมื่อวานเนี่ยครับ ก็เปิดเครื่อง แล้วก็เตรียมรับลูกค้า โทรศัพท์ดังตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ หลายร้อยสายมากๆ หลายร้อยสายมากๆ กลายเป็นว่า ผมเพิ่งมารู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ Influencer ท่านหนึ่งอะ ผมขอบคุณมากเลยเขาเป็นผู้ที่เรียกว่าพลิกชีวิตร้านผมเลยเหมือนกัน ให้จากไอ้ร้านเล็ก ๆ ที่เพื่อนของเพื่อนบอกต่อเนี่ยกลายเป็นร้านที่แบบ mass ขึ้นมาในทันทีเลย ก็ Influencer ท่านนั้นเอาเอาไปทำรีวิวร้านของผม แล้วปรากฏว่ามีคนแชร์เข้าไปเป็นหมื่นแชร์ครับ หมื่นแชร์ ซึ่งเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นขนาดนี้มาก่อน เพจของผมอะมีลูกค้ามีคนเข้ามากดไลก์จากตอนแรกมีแค่หลักสิบหรือร้อยคนได้นะเพื่อนๆกันหมดเลยเพื่อนของเพื่อนช่วยแชร์แล้วได้ร้อยคนน่ะกดไลก์เด้งขึ้นไปเป็นหมื่นสองหมื่นไลก์ภายในวันเดียว แล้วทุกคนรุมกระหน่ำโทรเข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันเพราะว่าเราไม่มีอะไรอยู่ในมือเลย ผมก็ได้บอกลูกค้าทุกคนให้ช่วยรอก่อนไปสื่อสารในเพจว่าเออเนี่ยมีลูกค้าโทรเข้ามาเยอะแล้วผมปรับตัวไม่ทันผมไม่รู้ด้วยว่ามันมีทุกมีคนไปรีวิวแล้วมันดันเกิดให้ ก็ขอบขอบคุณมากๆที่ติดต่อเข้ามา ผมขอเวลาตั้งตัวหนึ่งวัน แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดรับคิว วันต่อมาผมก็เปิดรับคิวแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้คือรีบเซตระบบเลยทำเป็น LINE Shopping ทำเป็นสินค้าก็คือเอาเป็นสินค้าเป็นสล็อตสล็อตสล็อตว่างเลยว่านี่วันที่วันที่สิบเมษายนมีสล็อตเที่ยงกับสล็อตหกโมงเย็นทำเป็นสินค้าให้ขายอะใครกดซื้อก็ซื้อเข้ามา โดยในหนึ่งสินค้าซื้อได้เต็มที่หกคน ก็คือผมรับได้ทีละหกท่านเท่านั้น แล้วก็ทำเป็นสล็อตยาวไปจนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมครับ ผลปรากฏว่าหลังจากที่ปล่อย ปล่อย LINE Ad อันนั้นออกไปว่าเออเปิดรับแล้ว แล้วก็ไปค้นใน Facebook ภายใน สิบห้า นาทีเนี่ยคิวจองเต็มยาวจนถึง สามสิบ พฤษภาคม ภายใน สิบห้า นาที ในขณะที่ผม ผมทำร้านมาประมาณ หก เดือนเนี่ยมั้ง หก เดือนเนี่ยตั้งแต่เดือนสิงหาจนถึงเดือนเดือนสี่เนี่ยต้องโพสต์แล้วโพสต์อีกกว่าจะได้ลูกค้ามาอาทิตย์หนึ่งมีลูกค้า สามสี่ เจ้าก็ดีใจมากๆขอบคุณเพื่อนๆที่เวียนๆกันมาทานนะครับมาช่วยกันอุดหนุนให้มีกำลังใจทำต่อ จนแต่ว่าณ moment เนี่ยสิบห้า นาทีอะกลายเป็นลูกค้าเต็มหมดทุกวันทุกรอบจนถึง สามสิบ พฤษภาคม มันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นไวมากๆครับ อันนี้เป็นเคสตัวอย่างที่ผมยกยกยกให้ฟังเฉยๆทีนี้อาจจะมาผมอยากจะมาแตกประเด็นทีละข้อให้ฟังว่า ไอ้ที่ผมเล่าเนี่ย ผมเอาจุดแข็งของตัวผมเองอะมาทำเป็นธุรกิจใหม่ยังไงบ้าง ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนอะที่ฟังมาจนถึงจุดเนี้ยลองมองย้อนกลับไปมองจุดแข็งของตัวเองดู และตอนนั้นน่ะผมรู้เลยว่าที่ผมทำร้านอาหาร คือผมจะไม่เคยทำอาหารเลย ผมไม่มีประสบการณ์การจัดการร้านอาหาร แต่ผมมี knowledge ดั้งเดิมอยู่ ก็คือ ผมมี hard skill คือผมรู้ว่า ผมจะทำการตลาดยังไงอะผมทำ Facebook เป็น ผมยิง ad เป็น ผมทำโพสต์ทำคอนเทนต์เป็น ผมรู้ว่าผมต้องสื่อสาร personal branding ของตัวผมเองยังไง ก็ผมก็ค่อยๆ ปั้นขึ้นมาจาก Facebook ไอ จี ตอนนี้ TikTok ยังไม่ดังมาก ก็ค่อยๆทำโพสต์ ผมรู้ว่าผมจะทำโพสต์ได้ยังไง ผมพอตัดต่อได้ใน Canva ก็ถ่ายรูปสวยๆ ไม่สวยมากเท่าไรหรอก แค่ถ่ายรูปพอใช้ได้ แล้วก็เอามาตกแต่ง แล้วก็มาทำเป็น ad ค่อยๆ ปล่อยออกไปให้เพื่อนๆดู แล้วเพื่อนๆก็ช่วยแชช่วยกันแชร์บ้าง ไม่แชร์บ้าง อันนั้นคือผมมี skill ด้านการทำ marketing ติดตัวมา อันนี้เป็น hard skill เรื่องที่สองคือ ผมมี skill ด้านการจัดการ ไม่ว่าใครจะทำอะไรมาก็ตาม ผมเชื่อว่าต้องเคยจัดการชีวิตตัวเองมาบ้าง ในยามที่มันวุ่นวายหรืออะไรก็ตามอะ การจัดการร้านอาหารเล็กๆถึงถึงมันจะยังลูกค้าไม่เยอะ แต่ว่าทุกๆวันน่ะมันก็มีงานทำคือต้องจัดการสต็อกอะผมก็มานั่ง list แล้วว่าเราจะทำสต็อกของเราใส่ในอ่าใส่ในโปรแกรม Excel list ออกมาเลยว่าสต็อกอะไรใช้อะไรบ้างเมนูอะไรใช้สต็อกวัตถุดิบอะไรเท่าไรอานั่งผูกสูตรนั่งคำนวณไปมันก็ทำให้เราสามารถคำนวณต้นทุนวัตถุดิบได้อันนั้นคือ skill ติดตัวที่ผมมีติดตัวมาเพราะงั้นไม่ได้เริ่มจากศูนย์ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผมมี knowledge เรื่องอาหารมันเป็นมันเป็นเรื่องของการ connecting the dots อะครับเหมือนที่ Steve Jobs พูดไว้ว่าทุกๆจุดในชีวิตเราอะมันมีความหมายเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าจุดไหนของชีวิตเราอะที่มันจะต่อและเชื่อมโยงกันจนถึงวันที่เราอะ connecting the dots ก็คือลากจุดเหล่านั้นน่ะมาเชื่อมต่อกันแล้วจุดต่อไปนั่นคือจุดหมายต่อไปของชีวิตเราอะครับมันต้องลากต่อกันมันถึงจะรู้ได้ณวันนั้นเลยผมก็ค่อยๆรวรวบรวม dot ทั้งหลายที่ผมมีอยู่แล้วไม่เคยคิดว่าจะได้ใช้อ่าเคยไปเรียนทำอาหารมาเออก็รู้สูตรนะว่าแบบเฮ้ยเครปฝรั่งเศสเขามีวิธีทำยังไงทำไมเขาต้องพักแป้งก่อนหรือเขาจะใช้เนยอะไรสัดส่วนเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสูตรที่จดมาเล่นๆแล้วแบบได้ใช้อะครับหรือย่างเครปเนี่ย ใช้อะไรทากระทะไม่ให้มันติดน้ำมันไหมหรือเนยหรือว่าครีมหรืออะไรก็ตามเนี่ยซึ่งก็เป็นเทคนิคที่แบบได้เรียนรู้ติดตัวมาอาหรืออย่าง knowledge เรื่องการจัดการไปกิน Fine dining บ่อยๆเนี่ยก็ต้องพอรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยเขาไม่ได้เอาจานชามช้อนส้อมหรือแบบจานชามจานจานพลาสติกมาเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับน้ำต้องเป็นยังไงก็พยายาม build ออกมาให้ไอ้บ้านของผมที่เป็นออฟฟิศเนี่ยมันมันมี story พอที่จะให้คนที่มากินเนี่ยรู้ว่ามันเป็น experience มันไม่ใช่แค่การทานอาหารเฉยๆ และไอ้ knowledge ทั้งหลายทั้งปวงของผมเหล่านั้นเนี่ย ผมก็ทำอาหารไปด้วย เล่าให้ฟังไปด้วยว่า เออทำไมผมถึงเลือกใช้วัตถุดิบนี้ ตอนที่ผมไปเที่ยวเดินทางไปที่เมืองนี้ เจออะไรมา ก็เลยเอามาเล่าให้พวกเขาฟังได้ กลายเป็นว่าไอ้ knowledge ของผมอะมันกลายเป็น experience ใหม่ให้ลูกค้าได้ ไม่ใช่แค่การแบบกินอาหารเฉยๆครับ หรือตอนที่ลูกค้าอยู่ๆกระหน่ำโทรเข้ามาเนี่ย ถ้าผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะจัดการชีวิตตอนนั้นยังไง ถ้าผมค่อยๆนั่งรับสายทีละสายอะ ผมคงต้องใช้เวลาประมาณ สิบ วันน่ะในการที่จะจองคิวลูกค้าเต็มไปจนถึงเดือนพฤษภาคมอะ หรือมันอาจจะหมดกระแสไปก่อนก็ได้ อันนั้นก็ไม่รู้ แต่ แต่ ณ ตอนนั้นน่ะผม เนื่องจากว่าผมยิง ไลน์ Ads บ่อย ก็เลยรู้ว่า เออ มันมี ไลน์ Shop ไลน์ Shop เนี่ยสามารถเอามาประยุกต์ใช้ ผมก็เลย อ เอา knowledge ที่มีอยู่เนี่ย เอา เอาความรู้ที่มีมาทำเป็นว่า ถ้าอยากจะจองผมอะ ก็จองผ่าน จองโดยการซื้อสินค้า ซึ่งก็คือ สล็อต สล็อตของคิวที่ว่าเนี่ย ผ่านทาง ไลน์ Shop เลย ซึ่งผมใช้เวลา create เนี่ยเร็วมากเลยในการ create ไลน์ Shop ตั้งแต่วัน วันที่ สิบ เมษายนไปจนถึง สามสิบ พฤษภาครับ มันเป็นอะไรที่แบบทำได้ง่ายมากเลย เพราะว่ามีความรู้ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วลูกค้าก็เข้าใจได้ง่ายด้วย กลายเป็นว่ามันสามารถสื่อสารออกไป แล้วก็สามารถทำได้จริง แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมีเลยก็คือจากการที่มาเริ่มต้นทำธุรกิจร้านอาหารอันนี้นะครับ ก็คือผมมีเพื่อน ทุกคนมีเพื่อนครับ มี connection มี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนจริงๆ หรือเพื่อนทางธุรกิจอะ คุณต้องมี คุณต้องมีอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำอะ คุณต้องมีคู่ค้าของคุณ คุณต้องมีคนที่คุณติดต่ออยู่ด้วยบ่อยๆ หรือคุณต้องมีแผนกอื่น ซึ่งคุณเคยติดต่อด้วยครับ อันพวกนั้นน่ะคือ connection ของคุณ ซึ่งคุณจะได้เอามาใช้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพื่อนของผมอะนอกจากจะช่วยอุดหนุน เอาจริงๆ ถ้าพูดตรงๆ เนี่ย ต่อให้เพื่อนของผมมากินกันครบทุกคนเลย มากินครบทุกคนเลยนะ ให้มี ให้แบบ สามร้อย คนเลยมากิน เขาบอกว่าในหนึ่งชีวิตของคนเราจะรู้จักคนประมาณ สามร้อย คน จ่ายผมคนละ หนึ่งพัน บาท สามร้อย คน ก็จะเป็นเงิน สามแสน ครับ ต้นทุนวัตถุดิบประมาณ เนื่องจากว่าผมใช้เนื้อแพง ต้นทุนวัตถุดิบผมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็จะเหลือกำไรประมาณ หนึ่งแสน บาท คิดแบบเร็วๆ หยาบๆ ให้ดูเลย ไอ้ หนึ่งแสน บาทเนี่ย ก็อยู่ได้ไม่กี่เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆของผมหรือ connection แรกที่เรามีเนี่ย ผมไม่ได้มองว่า ผมอยากได้เงินของเขามาต่อยอดชีวิต มา มา มาทำเป็นธุรกิจใหม่ อันนั้นไม่ใช่ เพราะถ้าคุณมองอย่างนั้นไม่ถูกต้อง แต่ว่า เพราะว่า เพราะว่ามันจำนวนด้วยจำนวนเงินเนี่ย มันไม่ยั่งยืน มันอยู่ไปได้ไม่นานแน่นอน ถ้าคุณมีเงินเดือน สองหมื่น บาทเนี่ย ถ้าคุณ ถ้าคุณมีเงินเดือนเดือนละ สองหมื่น บาท หมายความว่าไอ้ หนึ่งแสน บาทเนี่ย เท่ากับเงินเดือนแค่ ห้า เดือนของคุณ ไม่คุ้มเลยที่จะลาออกมาแล้วได้เงินเดือน ได้เงินแค่ หนึ่งแสน บาท แล้วไปลุ้นเอาดาบหน้าครับ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มมากๆ แต่ให้มองว่า connection ที่มีของคุณเนี่ย มันคือ boost ที่จะต่อยอดออกไปได้เยอะมากๆเลย อะ แน่นอนเงินก้อนแรกช่วยได้ ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยก็ช่วยให้ต่อชีวิตออกไปได้ แต่ไม่ใช่ระยะยาว เป็นแค่ระยะสั้น เรื่องที่สอง feedback feedback ที่ฟังจากเพื่อนๆเนี่ย คือสิ่งที่มีค่ามากๆเลย การที่เขายอมมาเป็นลูกค้าของคุณกลุ่มแรกเนี่ย มีค่ามากกว่าเอาเงินมาให้คุณอีก เพราะว่า ลูกค้ากลุ่มแรกของคุณน่ะคือคนที่จะช่วยพัฒนา product ของคุณ จะช่วยให้คำแนะนำติชมที่จริงใจตรงไปตรงมามากที่สุดละ เรื่องที่ สาม ที่เพื่อนของคุณช่วยได้คือ เขาเป็นกำลังใจให้คุณ กำลังใจสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าวันนั้นน่ะ ถ้าวันที่ผมเริ่มขายจานแรกอะ เราไม่มีคนกินเลย ผมก็ไม่รู้จะทนทู่ซี้โพสต์ Facebook ไปได้อีกสักกี่วันหรือกี่เดือน อาจจะอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่ง สองเดือนไหมหรือสามเดือนไหมไม่มีคนกินเลยอะ อาจจะต้องอาจจะต้องเก็บกลับมาคิดทบทวนว่างั้นเราจะจะไปทำอะไรอย่างอื่นแทนดีไหมอะไรอย่างงี้ถูกไหมครับ เพราะว่ามันก็เป็นระยะเวลาที่นานเกินไป เพื่อนของคุณน่ะคือกำลังใจที่ดีมากๆเลยที่มากินแล้วก็ ที่จะมาช่วยธุรกิจของคุณแล้วก็ให้กำลังใจคุณ มันเป็นสิ่งที่ทำให้บันไดขั้นแรกหรือขั้นที่สองหรือขั้นที่สามเนี่ยที่ทำให้ธุรกิจของคุณน่ะไปต่อ ทุกๆคนต้องมีครับต้องมีก้าวแรกต้องมีบันไดขั้นแรก เพื่อนของคุณน่ะคือคนที่แบบยินยอมพร้อมใจมาเป็นสิ่งสิ่งนั้นให้คุณครับ ต้องขอบคุณเขามากๆเลย เรื่องที่สี่เพื่อนของคุณน่ะคือกระบอกเสียงที่ดีที่สุด อย่างที่ผมบอกคนหนึ่งคนจะรู้จักคนประมาณสามร้อยคน อาจจะมีที่สนิทประมาณสิบ ยี่สิบ สามสิบคนอะไรก็ตาม เพื่อนของผมมากินตอนนี้อุ่นมาวนเวียนกันมาอุดหนุนค่อนข้างเยอะมากๆเลยเป็นร้อยคนเลยครับร้อยคนน่ะก็ช่วยแชร์ช่วยโพสต์ถ่ายรูปแล้วก็ไปลงใน Facebook ของพวกเขา ก็ประมาณ สามสี่ เดือนน่ะก็มีเพื่อนของเพื่อนเขาอะมาทาน แล้วจากเพื่อนของเพื่อนของเขาอะถ้าเราทำได้ดีอยู่แล้วอะจากการที่เราพัฒนามาตลอด จากการรับฟัง feedback แล้วก็พัฒนามาตลอดอะครับ มันทำให้เพื่อนของเพื่อนของเขาหรือวงวงถัดไปอะวงแรกคือเพื่อนคุณ วงถัดไปคือเพื่อนของเขาอะช่วยกระจายเสียงออกไปต่อ ซึ่งมันจะเป็นวงที่กว้างขึ้นและใหญ่ขึ้นนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจอะมันกลายเป็นธุรกิจจริง ๆ ครับ โดยที่ยังไม่ทันต้องไปโปรโมตหรือโฆษณาแบบหนักหน่วงเลยอะ อันนี้คือ referral marketing หรือการใช้ word of mouth อะบอกต่อ ซึ่งมันเป็น marketing ที่ดีที่สุด และประหยัดต้นทุนที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดอะครับ อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนของคุณทำได้ ผมก็รู้ว่าเพื่อนของผมทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอบคุณเพื่อนของผมมากๆเลยที่ช่วยมาเป็น ถังน้ำมันถังแรกอะให้ร้านเล็ก ๆ ของผมอะมันไปต่อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากสรุปให้เพื่อนๆทุกเพื่อนๆทุกคนฟังเลยว่า ถ้าคุณจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่อะคุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ครับ จุดแข็งคุณมีแน่นอนจากสิ่งที่ผมบอกไป และคุณสามารถเอาจุดแข็งเหล่านั้นน่ะมาต่อยอดเป็นธุรกิจของคุณได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะ คุณทำได้ครับ คุณลองคุณลองกลับไปนึกดูดีๆ ผมทำได้แน่นอน ก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมกันมาจนถึงตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านไหน อยากจะมีจุดไหนมาต่อยอดว่า เออ จะเอาจุดแข็งด้านไหนมาต่อยอดธุรกิจของคุณ หรืออยากจะให้กำลังใจคนที่ทำงานประจำและอยากจะใช้จุดแข็งของเขามาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวได้บ้างเนี่ย ช่วยคอมเมนต์เอาไว้ รับรองว่าผมจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน แล้วถ้าใครมีไอเดียหรือความคิดเห็นอะไรใหม่ๆ ซึ่งจะมาต่อยอดจากไอเดียของผมได้เนี่ย ช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีเคสไหนมาเล่าให้ฟัง ผมเชื่อว่ามีอยู่แล้ว ว่าคุณใช้จุดแข็งจุดไหนของคมของตัวเอง ว่าคุณใช้จุดแข็งจุดไหนของตัวคุณเองเนี่ย มาต่อยอดเป็นธุรกิจใหม่ได้เนี่ย ช่วยคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยนะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่รอฟังคอมเมนต์ของคุณอย่างแน่นอน ถ้าคุณคิดว่า ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้โอเค ก็โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเพื่อทำวิดีโอคอนเทนต์แนวนี้ออกมาต่อไป และถ้าอยากฟังเรื่องไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมยินดีแชร์ประสบการณ์ หรือไปหาข้อมูลเรื่องสนุกๆในการทำธุรกิจมาเล่าให้คุณฟังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ